สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านทั้งนักสะสมทั้งมือเก่ามือใหม่ตลอดถึงครูบาอาจารย์ นะครับข้าราชการนะครับทหารตำรวจพ่อก้าแม่ก้าทุกท่านนะครับพ่อปู่พ่อย่าคุณตาคุณยายพ่อลุงแม่ป้านะครับพี่ป้าน้าอาและน้องๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผู้นานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของผู้นานซาวบาทนะครับผู้นานก็ได้นำเอาเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ รุ่นเก่านะครับ เป็นเหรียญเก่า เราจะนำมาอัปเดตข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญเหรียญมีที่มาที่ไปอย่างใดนะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างใดนะครับสองเหรียญนี้มีความสำคัญนะครับเนาะ เหรียญด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญที่ผู้นานเพิ่งได้มาใหม่ๆมันมาเลยนะครับเนาะตะกี้นี้นะครับ ก็เลยนำมาทำคลิปนะครับเอามาให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมรับทราบการเกี่ยวกับข้อมูลและอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับราคากันไปพร้อมๆกันนะครับ กับข้อมูลของเหรียญที่วาระสำคัญนะครับ สำหรับนะครับผู้ที่ชื่นชอบนะครับสะสมนะครับเนาะเหรียญที่ระลึกก็ จะรู้เกี่ยวกับประวัติเป็นอย่างดีนะครับ แต่ละเหรียญมีประวัติความเป็นมาอย่างใดนะครับเนาะแต่นี่ผู้นั้นนะครับก็ขอแบ่งปันความรู้นะครับ แบ่งปันความรู้ที่ผู้นั้นได้ศึกษาดูนะครับเนาะว่า เหรียญแต่ละเหรียญนะครับ มีความเป็นมาสำคัญอย่างใดนะครับ จะเน้นแบ่งปันความรู้กันนะครับเนาะ เอาละครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ แรกเลยนะครับเนาะเหรียญแรกเลยนะครับ เข้ามาดูเหรียญแรกก่อนนะครับนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเนาะชนิดละ5 บาทนะครับ นี่ครับเหรียญครบรอบนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับเนาะชนิดละ5 บาท นะครับ ทั้งสองเหรียญนี้รวมกันอายุเกินร้อยนะครับมีคุณค่านะครับมาเกินร้อยนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญชนิดละ5 บาทเหรียญนี้นะครับก็เมื่อก่อนก็มีการใจจับจ่ายใช้สอยในหมุนเวียนในตลาดบ้านเฮานะครับเนาะเป็นเหรียญครบรอบนะเป็นเหรียญครบ100 ปีนะครับ นะครับพระราชสมภพนะครับเนาะชนิดละ5 บาทนะครับ จากข้อมูลนะครับเนาะปุณณาขออ้างอิงจากข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือราชกิจจานุเบกษาเล่มที่97นะครับตอนที่87นะครับเมื่อ 4 ธันวาคม 2523 จากกรมของกรมธนารักษ์นะครับเนาะถ้าหากอู้ผิดพลาดอย่างใดก็ต้องขอสุมาประทานอภัยทุกท่านโดยนะครับ เข้ามาดูนะครับข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนี้ นะครับประกาศออกใจเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2523 นะครับประกาศออกใช้ประกาศออกใจนะครับ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2523 นะครับเป็นเนื้อนิกเกิลผสมทองแดงนะครับมีเนื้อนิกเกิลอยู่ 25% นะครับมีเนื้อทองแดงอยู่ 75% นะครับมีน้ำหนักรวมกันแล้ว12 กรัมนะครับเนาะ ผลิตนะครับจำนวนผลิตทั้งหมดอยู่ 2,222,000 เหรียญนะครับ 2,222,000 เหรียญด้วยกันนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเนาะ เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญลำดับนะครับเหรียญลำดับที่ 7 ของเหรียญที่ระลึกนะครับเรียงจากลำดับปีพ.ศ.ผลิตนะครับเนาะลำดับที่ 7 นะครับของปีพ.ศ. ผลิตของเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญนี้นะครับมีความสำคัญนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนาะในความสำคัญของเหรียญนะครับว่าเป็นแบบไหน นะครับเนาะความสำคัญของเหรียญเป็นแบบไหนนะครับมาดูนะครับเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระบรมรูปนะครับของ รัชกาลที่ 6 นะครับในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับด้านหน้านะครับเนาะ คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา วชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระบาทสมเด็จนะครับ พระปรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับต้องขออภัยตัวถ้าหากออกเสียงหรือว่าอู้ผิดอู้อย่างไปนะครับเพราะก็บ่ค่อยถนัดตัวใดนะครับเกี่ยวกับราชาศัพท์อย่างเนาะนะครับพิงพระพักตร์นะครับพระบรมรูปพิงพระพักตร์ไปด้านขวานะครับขอบเหรียญด้านขวาเขียนว่าประเทศไทยนะครับเนาะ ขอบด้านซ้ายเขียนว่ามหาวชิราวุธนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเนาะ ชนิดละ5 บาทนะครับเป็นเหรียญขอบเฟืองนะครับเนาะขอบเฟืองนะครับ มาดูข้อมูลทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับเนาะตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับ เป็นตราสัญลักษณ์นะครับเป็นตราสัญลักษณ์วชิราวุธนะครับเปล่งรัศมีในวงกรอบอุณาโลมนี่นะครับ ตราสัญลักษณ์ของวชิราวุธนะครับเนาะที่เปล่งรัศมีก็คือเนี่ยครับเปล่งรัศมีนะครับ เปล่งรัศมีในวงกลมในวงกรอบอุณาโลมนี่นะครับ สวยงามนะครับเนาะมีลวดลายที่สวยงามนะครับตามที่เพิ่นได้ออกแบบมานะครับเนาะด้านล่างนะครับด้านล่างของตาสัญลักษณ์นะครับจะเขียนคำว่า5 บาทเลข5เลขไทยนะครับแล้วก็บาทเป็นภาษาไทย นะครับนี่คือ หน้าเหรียญราคาหน้าเหรียญนะครับ5 บาทนะครับ ขอบนะครับด้านขอบนะครับด้านซ้ายจะด้านล่างเลยนะครับเขียนว่าที่ระลึก100 ปีแห่งวันพระบรมราชสมภพนะครับ1 มกราคม 2524 นะครับ1 มกราคม 2524 เหรียญนี้นะครับ2524 ปีนี้65ณปัจจุบันนะครับก็ กี่ปีนะครับ <laughs> คิดเอานะครับเนาะ2524นะครับ ตอนนี้กี่ปีละนะครับเนาะ ก็ผ่านมาอยู่40กว่าปีนะครับ40กว่าปี นะครับเนาะสองเหรียญนี้ก็ ผ่านมาแก่นะครับเกือบร้อยนะครับสองเหรียญนี้นะครับเนาะใน24นะครับ สองเหรียญนี้ตะกี้บอกว่าเกินร้อยยังต้องขอโทษตัวนะครับมันบอกเกินร้อยนะครับเข้าใจผิดต้องสุมาตัวนะครับเหรียญนี้นะครับเนาะเหรียญนี้นะครับปุณานซื้อ นะครับมีคนเอาติดต่อมาปุณานก็เลยขอดูนะครับพอดีมีตำหนินะครับ คือตรงนี้มีหอยนะครับมีหอยบินตกนะครับเนาะ มันก็เลยแต่เห็นสภาพมันดีก็เลย ชอบนะครับเนาะก็ เหรียญสภาพโอเคนะครับมีลายความคมชัดที่สวยงามนะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเนาะตามที่เพิ่นออกแบบมานะครับก็ยัง คงสวยงามนะครับก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับปี2524นะครับเนาะก็ ในราคาที่ ตกลงกันก็อยู่ที่400 บาทนะครับ400 บาท อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับเนาะอยู่ที่ความพึงพอใจ นะครับ400 บาทสวยงามนะครับเนาะสวยงาม นะครับ สวยงาม ครับ สวยงามนะครับเหรียญ ถือว่าเก็บไว้สภาพดีอยู่นะครับเนาะ นี่ซื้อตามบ้านนะครับตามบ้านพอดีเปิดเก็บไว้นะครับร้านนี้ซื้อมาเอาละครับมาดูข้อมูลอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญที่สำคัญนะครับเนาะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ นะครับ ครับเหรียญนี้นะครับเนาะ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดละ5 บาทเหมือนกันนะครับซึ่ง ในสมัยนั้นนะครับที่ผลิตนะครับเนาะ ใครมีเหรียญแบบนี้ดูนะครับปี2525นะครับชนิดละ5 บาทนะครับเนาะ นะครับ ชนิดละ5 บาทนะครับ เหรียญนี้มีนะครับพระบรมรูปอยู่2รัชกาลนะครับเนาะมาดูข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนี้เหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ12 กรัมนะครับเนาะจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับอยู่ที่5 ล้านเหรียญนะครับ5 ล้านเหรียญนะครับ อยู่ที่5 ล้านเหรียญนะครับมาดูนะครับลักษณะของเหรียญนะครับพระบรมรูปแรกนี่คือองค์ในหลวงรัชกาลที่9เฮานะครับเนาะองค์ร.9นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับก็จะเป็น สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับองค์ร.10 องค์ร.1นะครับเนาะรัชกาลที่1นะครับเนาะด้านหน้าของเหรียญนะครับเขียนว่ารัชกาลที่1นะครับองค์ร.1ด้านนี้ก็จะเป็น รัชกาลที่9นะเขียนนะครับขอบด้านนี้นะครับก็มีพระบรมรูป2นะครับเนาะ บางท่านก็เป็นห้องมาเหรียญ2หัว2หัวนะครับเขาก็บอกว่ามันมีหลายแบบนะครับเนาะ หลายแบบเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับชนิดละ5 บาทนะครับเนาะเอามาดูนะครับเนาะตรงนี้จะเป็น รูปจักรนะครับเนาะนี่เป็นตาสัญลักษณ์รูปจักรแล้วก็มี นะครับจะมีรูปจักรนะครับแล้วก็มีรูปตีศูนย์นะครับตีศูนย์นะครับอันนี้จะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับตาสัญลักษณ์ แห่งราชวงศ์จักรีนะครับเนาะตาสัญลักษณ์ราชวงศ์จักรีนะครับด้านล่างจะเขียนชนิดราคาหน้าเหรียญนะครับว่า5 บาทนะครับเนาะ ด้านขอบนะครับขอบด้านซ้ายจะเขียนว่านะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับจะเขียนแบบว่า นะครับเขียนว่าสมโภชนะครับกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับพ.ศ. 2525นะครับ แล้วก็มีดอกจันนะครับมีดอกจัน ประเทศไทยทุกท่านสังเกตนะครับเนาะสังเกตดอกจันนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้จะหายไปนิดนึงนะครับเนาะ เป็นตำหนิที่เปิดนี้ไว้นะครับเพราะเหรียญชนิดนี้มีการปลอมแปลงนะครับเนาะไปปล่อยแปลงหนึ่งได้เดียวผู้นั้นจะบอกนะครับ ชนิดนี้นะครับเนาะเหรียญนี้ยังเก่านะครับเก่าอยู่นะครับปี2525ตะกี้นี่ของร.6องค์นี้นะครับปี2524นะครับเนาะ อันนี้25นะครับ25นะครับเนาะก็รวมกัน80กว่าปีแล้วนะครับ เหรียญด้านนี้นะครับเนาะมีขอบที่สวยงามนะครับเหรียญนี้ก็ยังสวยงามนะครับยังชัดนะครับ ดูพระจักรยังเปล่งแสงนะครับเนาะ นะครับ เหรียญที่สวยงามนะครับเนาะ เหรียญนี้นะครับเนาะ มีความสำคัญอย่างใดนะครับเหรียญนี้มีความสำคัญในสมัยนั้นนะมีการผลิตเหรียญแบบนี้นะครับ มีผลิตเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญชนิดละ5 บาทปี2525นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยนั้นนะครับ เหรียญนี้นะครับ ท่าน ที่เคยไปเมืองนอกนะครับไปแอวดูที่ประเทศอังกฤษได้นะครับเนาะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกของไทยนะครับที่จะแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ นะครับสมบัติราชวงศ์อังกฤษนะครับ เหรียญนี้นะครับ เนาะเหรียญนี้เป็นที่ระลึกของไทยนะครับที่นะครับจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์สมบัติราชวงศ์อังกฤษเพราะว่าอย่างนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเนาะ ใน สมัยนั้นนะครับเนาะ ได้ มอบให้กับอดีตราชินีนะครับอลิซาเบธของอังกฤษนะครับ ในสมัยนั้นนะครับเนาะได้มอบให้ นะครับอดีตนะสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธของอังกฤษในสมัยนั้นนะครับผู้มอบให้นะครับผู้มอบให้ในสมัยนั้นนะครับผู้มอบให้ในวาระนี้ก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับเป็นผู้มอบนะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้จัดแสดงอยู่ที่ นะครับพิพิธภัณฑ์ สมบัติราชวงศ์อังกฤษนะครับแต่เหรียญนี้มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับมีรุ่นคัดเงานะครับ มีรุ่นคัดเงานะครับออกมานะครับรุ่นนี้ แบบธรรมดานี่นะครับอันนี้เป็นห้องรุ่นธรรมดาก็คือ ยังใจหมุนเวียนเป็นที่ระลึกใจหมุนเวียนในตลาดบ้านเฮานะครับเนาะแต่ที่รุ่นคัดเงานะครับนะก็มอบให้แก่บุคคลสำคัญนะครับเนาะลาอยู่นะครับเนาะแต่ก็ยังมีที่ออกมาสำคัญแล้วก็ออกมาและรู้รอดในตลาดนะครับเนาะก็ยังจากที่ ท่าน นักสะสมหรือนี่ที่ไปตลาดเหรียญหรือไปประมูลก็ยังเจอนะครับนานๆจะเจอกันนะครับนะก็ยังมีการรุดรอดออกมานะครับเหรียญนี้นะครับเนาะจะเป็นเหรียญคัดเงานะครับ เป็นแบบไหนเหรียญคัดเงานะครับเดี๋ยวผู้นาน ขอสมานะครับเนาะเพราะว่าผู้นาน ได้อันนี้มานะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านทุกคนได้ชมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ครับนี่นะครับเหรียญคัดเงาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนี่คือเหรียญคัดเงานะครับ ลักษณะของเหรียญคัดเงานะครับตรงนี้จะเงานะครับเนาะจะเป็นเงานะครับ จะเหมือนเงากระจกตรงนี้จะเป็นแบบพ่นทรายจะเห็นเด่นชัดเลยทั้งตัวหนังสือและพระบรมรูปนะครับจะเห็นเด่นชัดนะครับเนาะ เรามาดูนะครับนี่ด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลัง นะครับ อุณหภูมิก็เหมือนกันตรงนี้ก็จะขาดหายไปหน่อยเหมือนกันเหมือนเหรียญปกตินะครับจะเขียนเนี่ยครับตัวหนังสือนะครับพระจักรแสงตีแสงนี่คือตาสัญลักษณ์ ของราชวงศ์จักรีนะครับเนาะก็เป็นแบบพ่นทรายนะครับ นี่คือเหรียญคัดเงานะครับ เหรียญที่มีราคาที่เสาะหากันในตอนนี้ก็คือเหรียญแบบนี้นะครับ เพราะผลิตมาน้อยนะครับเนาะผลิตมาน้อย แล้วก็ ผลิตเป็นเหรียญที่ ระลึกที่สำคัญนะครับแต่ว่าผลิตน้อยนะครับ จึงมีราคาและเล่นหากันและหากันยากด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเนาะจึงมีราคาสูง นะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ยังสวยงามนะครับเนาะยังสวยงามนะครับเมื่อกี้นะครับเป็นเหรียญแบบคัดเงานะครับเนาะเป็นแบบคัดเงา นะครับก็ อันนี้เป็น ขอนำภาพต้องขออภัยตัวนะครับเอานำภาพแบบนี้มาให้ดูนะครับเนาะเป็นเหรียญคัดเงาจะแตกต่างกันเลยนะครับจะแตกต่างกัน เหรียญตะกี้ที่แบบคัดเงาแบบนี้ที่มีราคานะครับที่ซ้อหาเล่นกันตัวนี้ก็แพงนะครับแพงนะครับ ก็ราคานะครับแบบคัดเงาก็ราคาโอ้หลักหมื่นนะครับเนาะหลักหมื่นนะครับอาจจะอยู่ หลายหมื่นนะครับอยู่ที่เลข อยู่ที่หลักหมื่นอยู่ที่เลข2เลข3นะแล้วแต่สภาพเรืออย่างถ้าอยู่ในกรอบในอย่างนี้ด้วยครับบางครั้งนะครับเหรียญคัดเงานะครับจะบ่มีในตลับก็มีนะครับที่รุดรอดมาเพราะบางคู่บางคนตะกอนเปิ้นบ่ฮู้นะครับเนาะ บ่ฮู้ก็เลยลูกหลานเอาออกมาใจกายอย่างกายครับก็คือ ก็เลยแกะออกมานะครับ แต่ในยามจำเป็นอย่างฮู้เฮาก็บ่ฮู้นะครับ หรือมอบหื้อเป็นไว้เป็นมรดกอย่างเงี้ยครับ อย่างปู่หนานก็จะเก็บไว้เหรียญสองเหรียญที่สวยงามนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นหื้อเกี่ยวหื้อกับลูกหลานในวันหน้านะครับ ไว้ดูไว้จึงนะครับ ไว้ดูไว้ศึกษาในนะครับเนาะ ว่าเหรียญวาระสำคัญนะครับเนาะ นะครับ ก็เหรียญสามารถบ่งบอกได้นะครับ ย้อนไปถึงประวัติศาสตร์นะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับเนาะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญครบวาระของรัชกาลที่ 6 องค์เนี่ย เพราะว่าละอ่อนเดี๋ยวนี้มันบ่ฮู้กันละครับเนาะ ว่ารัชกาลที่หยัง องค์นี้เหนียมเนี่ยครับ ไปบางกับบ่แน่ วันหน้าวันต๋า เหรียญนี้นะครับ เหมือนที่ปู่หนานว่า เหมือนกับปู่ว่า เหมือนกับป้อว่า อยู่ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษไปเห็นนะครับ ลูกหลานอาจไปเมืองนงเมืองนอก ในการในงานไปแอ่วไปหยังก็ได้เห็น เอามีจริงนะครับ บ้านเฮามีแล้วมี หรือว่าหาดูยาก คือเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นใน YouTube เห็นในโซเชียล โอ้ ไปประเทศอังกฤษได้ไปเห็นแล้วครับ ของตัวจริงอยู่นู่นนะครับ ได้เห็นละนะครับ ได้เห็นกับตานะครับเนาะ นั่นแหละครับ เฮาก็ภูมิใจนะครับ ถึงแม้เฮาบ่ได้ไป เฮาก็ภูมิใจนะครับ สำหรับปู่หนานนะครับ กับเหรียญนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเนาะ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ข้อมูลเป็นประโยชน์กับท่านบ่มากก็น้อยนะครับ หากอู้ผิดอู้ถูกอย่างใดต้องขออภัยไว้ตวย ณ โอกาสนี้นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหื้อปู่หนานตวยนะครับ กับสาระอันที่มีประโยชน์บ่มากก็น้อยแก่ทุกๆท่านนะครับ ปู่หนานก็จะได้นำเอาข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ เหรียญที่ปู่หนานมีและปู่หนานได้มานี่ก็จะมานำมารีวิวให้ทุกท่านทุกคนได้เห็นกันนะครับ สำหรับเหรียญไหนที่ปู่หนานหาบ่ได้ก็จะประกาศรับซื้อเนอะนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตวยนะครับ รอบสองละนะครับ สำหรับคลิปนี้ปู่หนานต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใน EP หน้านะครับ EP นี้ EP ที่ 21 นะครับเนาะ เจอกันใน EP หน้า EP ที่ 22 สำหรับคลิปนี้นะครับ สองเหรียญที่ระลึกนี้กับปู่หนานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ